สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น Morning Call ของวันที่ 19 มกราคม 2564 65 นะครับ ในเรื่องของตัวตลาดเองนั้นก็ถ้าเป็น bullet สั้นๆนะครับ วันนี้เราอาจจะเห็นการ rebound ของ ตลาดนะครับ แต่ว่าจะติดลบหรือเปล่า อันนี้จะไปอยู่ที่ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์ ในระหว่างวันด้วยนะครับ ถ้าเกิดดาวฟิวนั้นบวกได้เราก็อาจจะรักษาแดนบวกของเราได้เหมือนกัน เพราะว่างานนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเป็นหลักเลยนะครับดาวโจนส์เมื่อคืนที่เปิดมา 543 จุดนั้นเป็นลบนั่นเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาหยุดเป็น 1 วัน แล้วก็มันมีทั้งเรื่องของตัวความกังวลในตลาดพันธบัตรนะครับ คือพูดง่ายๆมีเกิดแรงขายขึ้นในตลาดพันธบัตรจนกระทั่งทำให้ bond yield ระยะสั้นนั้นเนี่ยพุ่งทะยานอย่างมากไล่ตั้งแต่3 เดือนยัน 2 ปีเลยนะครับ ก็พุ่งค่อนข้างเร็ว นะครับจะให้เห็นว่านักลงทุนกำลังตอบสนองกับเรื่องของการที่ Fed จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วสุดอาจจะเป็นเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงของการรายงานผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะครับ ซึ่งก็ออกมาแล้วสร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุน แล้วก็เลยทำให้เกิดการแรงเทขายทั้งในตลาดที่เป็นตลาด ของตัวตลาดหุ้นนิวยอร์กเอง หรือตลาดตัว NASDAQ เองก็ลงเช่นกันจะเห็นว่า NASDAQ ลงถึง 2% กว่าๆครับ อันนี้ก็ NASDAQ เนี่ยลงเพราะว่าเรื่อง bond yield นี่แหละนะครับ ส่วนดาวโจนส์นั้นน่าจะลงเพราะกลุ่มธนาคารนะครับ บวกกับ bond yield ด้วยผสมกัน นะครับ ในตัวยุโรปเองจะไม่เท่าไหร่เพราะว่างานนี้เป็นงานของอเมริกา อเมริกาเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะครับ คนอื่นตอนนี้จะเห็นไหมครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ตลาดหุ้น หลาย ๆ ที่ไม่ดีเนี่ยมันคือที่อเมริกาที่เดียวเลย นะครับเราไปทำให้คนอื่นรวนไปหมดเลย ยุโรปเองก็ลบพอลบก็ต้องลบตามอเมริกาด้วยแหละแต่ว่าลบไม่เยอะ เอเชียเปิดมาเช้านี้ก็มีลบให้เห็นบ้างนะครับ มีบวกอยู่แค่ก็ฮ่องกงกับตัวสิงคโปร์นะครับ เป็นตลาดที่ บวก แต่ว่าถ้าดูแล้วโดยรูปทรงเนี่ยก็ เราตัดตัวญี่ปุ่นทิ้งไปนะครับ เพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของเขาเองอยู่แล้วปกติ นะครับ ก็คือที่อื่นๆก็ลบกันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าดูจากอารมณ์นี้เนี่ยของไทยก็เปิด ถ้าจะลบก็ลบเล็กน้อย แต่ผมมองว่าน่าจะ rebound มากกว่า ตัว indicator ที่สำคัญแล้วก็เป็นในทางบวกจะเป็นในเรื่องราคาน้ำมันนะครับ เช้านี้เนี่ยก็ 88.9 ก็คาดว่ามีไปความไปได้นะครับ อาจจะเห็น 89-90 เหรียญในอีก วัน 2 วันข้างหน้านะครับ นี่คือเป็นตัวภาพตลาดโดยรวมๆนะครับ ตอนนี้มาดูในเรื่องของตัวแปรสำคัญนะครับ ก็ ถ้าใกล้ตัวเรามากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของตัวการติดโควิด -19 นะครับของในสายพันธุ์ Omicron นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลขของเราวันนี้เนี่ยก็บวกไปเป็น 7,100 คนนะครับ ซึ่งที่ผมเคยคาดการณ์ว่าเราน่าจะเห็นตัวเลข peak ประมาณเลข 20นะครับ 20 กว่าๆแต่ปรากฏว่าดูเหมือนตัวเลข peak เนี่ยวันสูงสุดจะประมาณ 8,000 คนเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ตัวเลขของ Omicron เองอาจจะผ่าน peak ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ถ้าตัวเลขยังสามารถเลี้ยงตรงนี้ได้หรือลดลง อันนี้จะถือเป็นเรื่องที่ดีกับตลาด แต่วันนี้ผมว่าตลาดหุ้นก็ ตีความในแบบนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของตัวพันธบัตรอันนี้มาให้ดูนะครับเผื่อท่านที่อยากจะย้อนมาดูทีหลังในสไลด์เนี่ยนะครับก็จะได้ดูกันได้นะครับ เส้นที่ผมบอกวันพุ่งค่อนข้างแรงและเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า Fed อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนั้นเนี่ยคือเร็วกว่าที่คาดก่อนหน้านั้นเนี่ยคือตัว bond yield ตัวเป็น10 ปีนะที่เป็นตัวนะครับเป็นตัว3 เดือนนะครับโทษทีครับเป็นตัว3 เดือนครับไม่10 ปี 3 เดือนเส้นสีส้มๆนะวิ่งพุ่งทะยานจากต่ำกว่าระดับ 0.5% เนี่ยเมื่อประมาณต้นปีนะครับก็ขึ้นไปทีเดียวเลยรวดเดียวนะครับใช้เวลาประมาณสัก2 อาทิตย์เนี่ยขึ้นไปถึง 2% เลยนะครับ อันนี้เป็นการตอบสนองที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากในตลาด พันธบัตรของอเมริกานะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็ขึ้นเช่นกันนะครับ bond yield เองจริงๆก็ถ้าเป็น yield curve ของอเมริกาก็ shift ขึ้นเช่นกัน แต่ว่าเป็นการ shift แบบประเภท ตัวสั้นนะจะมีการ shift ที่ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นนะมันจะกระทบต่อบอลที่เป็นระยะสั้นก่อนนะครับ ส่วนตัวยาวเนี่ยจะไปกระทบในลำดับถัดไป คราวนี้มาดูในเรื่อง bond yield ไทยกับตัวตลาดหุ้นนะครับ เส้นสีม่วงจะเป็นตัวตลาดหุ้นดัชนีตลาดหุ้นนะครับ bond yield เนี่ยก็จะเป็นเส้นสีขาวๆจะเห็นว่า bond yield เองกับตลาดหุ้นมันวิ่งไปในทางเดียวกัน เอาเป็นว่าแล้วจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆตลาดหุ้นที่ขึ้นได้เนี่ยก็ขึ้นด้วยปัจจัยของตัวเอง ส่วนปกติเวลาเรามองว่า bond yield ที่ขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนขายพันธบัตรออกใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันถ้าเราไปดูกันจริงๆแล้วเนี่ยคนขายพันธบัตรออกเนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์มากกับตลาดหุ้น เพราะว่าเขาไม่ได้ขายพันธบัตรเพื่อไปซื้อหุ้นเอาจริงๆแล้วนะมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าผมมองว่าการที่ bond yield กับตัวตลาดพันธบัตรล้ออาจจะดูเหมือนล้อกันเนี่ย ผมว่ามันอาจจะด้วยความบังเอิญซะมากกว่านะครับผมคิดว่าที่เราโชว์ให้ดูเนี่ยตอนนี้ bond yield เรา 1.95% เนี่ยจะให้เห็นว่านักลงทุนบางส่วนมีการขายตัว จริงๆแล้วตัว bond yield ต้องลงนะผมว่าตัวเลขตัวนี้ไม่อัปเดต คือ เรามองว่าการที่นักลงทุนขายในตลาดพันธบัตรเองเนี่ยหรือว่าทำอะไรให้ทำกระดก bond yield มันขยับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์เพราะว่าถึงบอกมันไม่ได้โยกเข้ามาในตลาดหุ้นแค่เดียวนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมมองว่าในรูปทรงตลาดหุ้นเองเนี่ยจะมีปัจจัยอื่นที่มีผลกับตัวตลาดหุ้นมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัว อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวแปรที่มีผลกับตลาดก็คือตัวราคาน้ำมันจริงอยู่นะครับพอเราพูดถึงราคาน้ำมันบางคนจะคิดไปถึงเงินเฟ้อเงินเฟ้อทำราคาน้ำมันขึ้นแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าสภาวะของการ short ด้าน supply เนี่ยยังมีอยู่ นะครับแล้วเมื่อวานนั้นเนี่ยข่าวการวางระเบิดของท่อส่งน้ำมันจากอิรักไปตัวตุรกีเนี่ยซึ่งเป็นท่อที่มีขนาดใหญ่ถึงประมาณ 450,000 บาร์เรลเนี่ยถือว่าสูงกับ 450,000 นี่ถือว่าใหญ่มากถ้าเทียบกับกันแล้วเนี่ยก็เกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณการใช้น้ำมันของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับต่อวันนะครับต่อวันถือว่าเยอะทีเดียวก็ เป็นสัญญาณบวกต่อหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันอยู่นะครับแล้วภาพที่เห็นนั้นเส้นสีขาวๆคือสัญญาน้ำมันดิบซึ่งมันมีการเปิดเพิ่มขึ้นนะครับคือจะเห็นว่าแท่งสีเส้นสีขาวก็เหยียบตัวสูงขึ้นนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกว่าตัว นักลงทุนมองตลาดน้ำมันอย่างดีอยู่ก็เลยมีการเปิดสัญญาที่เป็น long position เยอะขึ้น ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยกับสผ.นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ดีกับในตัวของปิโตรเคมีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูจาก spread ปิโตรเคมีเนี่ยในช่วงหลังสุดเนี่ยนะครับก็จะลดลงนะครับตอนนี้เหลือประมาณ500ต้นๆแล้วนะครับก็ถือว่าตัวที่ถูกกระทบตรงๆอาจจะเป็นพวก IRPC กับ PTGC ส่วนในตัวที่เป็น IVL ไม่ถูกกระทบนะครับเพราะ IVL เองเนี่ย จริงๆมันจะต้องดู indicator อีกตัวหนึ่งซึ่ง indicator นั้นพวกไม่ว่าจะเป็นพวกราคาฝ้ายหรือว่า spread ของเขาเองนะเนี่ย IVL จะค่อนข้างจะแตกแยกจากคนอื่นเขานะครับอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าในสายที่เป็น olefin ก็คือ PTGC กับตัว IRPC เนี่ยไปอิงกับพวกสาย olefin แต่ว่าของตัว IVL เนี่ยไปอิงกับ aromatic นะครับซึ่ง cost เขาอาจจะต่ำกว่านะครับมันก็เลยทำให้ตัว IVL ค่อนข้างดีและผลประกอบการเดี๋ยวจะมีการคุยต่อไปนะครับว่าไตรมาสที่ 4 ของ IVL เนี่ยกำไรน่าจะดีด้วยคือ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงมองหุ้น IVL เนี่ยเป็นตัวที่มีความแปลกแยกหรือว่าดีกว่าหุ้นในกลุ่ม ในตัวปิโตรเคมีตัวอื่นๆนะครับประเด็นอื่นๆที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของ พอตัวเลขโควิด -19 เราไม่ได้แรง นะครับไม่ได้พุ่งทะยานขึ้นไปจนหยุดไม่อยู่ ความรุนแรงของเชื้อก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับก็เลยรัฐบาลก็เลยมีการพิจารณาในการที่จะ Test and Go เนี่ยจะกลับมาใช้เนี่ย1 กุมภาพันธ์นี้หมายความว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยได้แล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวบวกอีกอันหนึ่งก็คือครม.อนุมัติในเรื่องของให้วีซ่าต่างชาติ10 ปีกับการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมองในมุมนี้แล้วถือว่ารัฐบาลเตรียมผ่อนคลายมาตรการดีทั้งกลุ่มนิคมนะครับวาอมตะแล้วก็อีกขาหนึ่งก็ดีต่อกลุ่มท่องเที่ยวนะครับพวก AOT Mint CRC ที่เราเคยพูดถึงเมื่อตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าเป็น3ตัวที่เราควรมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ๆของตลาดโดยรวมๆจริงๆเนี่ยปัจจัยมีทั้ง Omicron ปัจจัยมีทั้งเรื่องมาตรการของภาครัฐ มีทั้งตัวบวกของราคาน้ำมัน แต่ว่าตลาดหุ้นอาจจะยังอิงอยู่กับเรื่องของตัวเฟดเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงแม้เราจะมีการ rebound ได้แต่ตลาดเชื่อโดยภาพรวมเชื่อว่าตลาดหุ้นยังไปได้ไม่ได้ไกล นะครับ เป้าตอนแรกเราคิดว่าสัปดาห์นี้จะไปจบ 1695 เนี่ยดูเหมือนว่า พอเจอ bond yield แบบนี้แล้ว ผมเชื่อว่าเราอาจไม่ถึงนะ แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้มันไม่ได้ว่าแย่ทีเดียวนะครับ ก็คิดว่าเป็นแค่ผลกระทบในช่วงสั้นๆนะครับ ขออนุญาตข้ามมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรายชื่อของ หุ้นที่มีการแปลสภาพจากวอลมาบ้างอะไรมาบ้างนะครับ เข้าทำการซื้อขายนะครับ ก็ดูกันไปรายแทงหุ้นวันนี้ไม่มีหุ้นตัวไหนที่เด่นเป็นพิเศษนะครับ ไม่มีสีแดงเลยสักตัวจะเห็นไหมครับ วันนี้ แชร์นิดเดียวคือหลายคน หลายบริษัท หลายผู้ประกอบการตอนนี้เริ่มวิ่งเข้าหาคริปโต นะครับ Gulf Energy ประกาศ จริงๆ SCB ประกาศเรื่องซื้อ Bitkub มาหลายเดือนแล้ว นะครับ แล้วก็วันนี้ประกาศจะทำพวก digital asset พวกทำพวกขาย ICO อะไรพวกนั้น กสิกรบอกว่าจะจับมือกับ Binance อันนี้ยังไงดี Gulf Energy ประกาศไปเมื่อวันก่อนหน้านู้นว่าจะจับมือกับ Binance เช่นกัน ร่วมทุนกัน สบายก็บอก จะพยายามจะไปร่วมทุนกับ Binance เช่นกัน จริงโดยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับตลาดแลกเปลี่ยนที่เป็นคริปโตเนี่ยสมมติว่า Binance มาจับมาตั้งตลาดร่วมกับใครก็ตามก็ตั้งได้ที่เดียว นั่นหมายความว่าคนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะมีคนที่ตั้งได้จับมือกับ Binance ในการตั้งตลาดแลกเปลี่ยน อันนี้ได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ประกาศคนแรกก็คือตัว Gulf Energy นะครับก็มันเรายังคงมองว่า Gulf Energy เองนั้นยังไงก็ตามถึงข่าวจะแบบนี้ว่าคนรู้จักคนนี้จับเนี่ยแต่เชื่อว่า Gulf Energy น่าจะเป็นตัวจริงที่จะเป็นคน ทำในเรื่องของตลาดเป็น exchange market ของ cryptocurrency เนี่ย น่าจะเป็นแค่คนเดียวแหละนะครับ คนอื่นอาจจะเป็นพวก ร่วมทำธุรกิจอื่นๆกับ Binance นะครับ แต่ไม่น่าใช่ในเรื่องตลาดแลกเปลี่ยนในเรื่องคริปโตนะครับ ก็อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ว่าช่วงนี้กระแส ข่าวในมุมนี้ค่อนข้างจะ ถูกนักลงทุนมอง เรียกว่าให้ความสนใจก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปต่อด้วยกลยุทธ์กันเลยนะครับ กับเรื่องแล้วก็เราจะเริ่มกันที่เรื่องบทวิเคราะห์ที่จะออกมาในวันนี้นะครับเชิญครับ
ครับผมขอเริ่มจากการสรุป paper ที่มีการออกมาวันนี้ก็จะเป็น comment 2ตัวคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัว KBank ที่บอกไปตะกี้นะครับ เรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าทางฝั่ง supply side ก็เริ่มมีปัญหานะจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ตัว ท่อส่งน้ำมันที่ถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็เกิดมีประเด็นขึ้นนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะไปต่อได้ส่วนกรณีของตัว KBank เนี่ย ก็คือมันยังไม่มีข้อมูลออกมาชัดเจนนะครับก็มีทั้งกราฟที่ออกมาเซ็น MOU ไปก่อน แล้วก็ KBank เนี่ยมาเซ็น MOU ทีหลังนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยการตั้ง Exchange ก็เหมือนที่พี่อุ๊ดบอกไปตะกี้ครับมันต้องมีแค่หนึ่งเดียวคือมีคนคนเดียวที่เข้าไปตั้งนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเข้ามาเป็นองค์ประกอบอื่นๆในการทำธุรกิจมากกว่านะครับเพราะว่าในการ จัดตั้ง Exchange ในหนึ่งแห่งเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ หน้าที่ที่จริง ๆ แล้วมันสามารถร่วมมือทำกันได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เรายังให้น้ำหนักกับตัว GULF มากกว่านะครับ ส่วน paper วันนี้นะครับก็จะมีตัว SNNP TOG แล้วก็ตัว IVL นะครับ ตัวที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วโอเคเนี่ยจะเป็นตัว IVL นะครับ IVL เนี่ยถึงจะมีคนพูดก็ตามนะครับว่า ค่ากำในแง่ของกำไรในการเปรียบเทียบกันระหว่างปี 21 แล้วก็ปี 22 เนี่ยกำไรไม่น่าจะสู้ปีก่อนได้หรอก แต่ว่าสิ่งที่เราต้องให้น้ำหนักนะครับในสายของธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยคือมันเป็นธุรกิจที่ยังอิง ในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว spread ของผลิตภัณฑ์ที่ทาง IVL เนี่ยเขามีการขายเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ spread ใช้ได้เลยแม้ว่าปีก่อนเนี่ยถามว่าทำไมปี 21 เนี่ยกำไรมันดีจังนะครับ มันเป็นเพราะว่าเขามี stock gain เยอะ แต่ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้มี stock gain มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ถามว่าในแง่ของการประเมินกำไรในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยกำไรหน้าตายังไงกำไรไตรมาส 4 ของ IVL เนี่ยก็ถือว่าโตทั้ง year on year ก็คือโตเมื่อเทียบกับปีก่อนปี 20 นะครับ แล้วก็โตเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ด้วยมันก็สะท้อนในหลายอย่างที่เขาทำได้ดีขึ้น รวมไปถึงตัว deal M&A เนี่ยที่ทางบริษัทมีการประกาศมาอย่างดีลก่อนจะเป็นตัว Oxiteno นะครับ แล้วก็มีดีลที่เวียดนามคือ NN เนี่ยอีกที่หนึ่งซึ่ง2ดีลนี้มันก็จะเป็น upside ให้กับตัว EBITDA ของเขาได้ประมาณ 9-10% นะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ย มันจะช่วยทำให้ตัว top line หรือว่าตัวรายได้ของเขาเนี่ยมันโตขึ้นต่อเนื่องนะครับ นี่คือภาพที่ผมอยากให้มอง IVL ต่อในปีนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าในสาย Commodity เนี่ย ถ้าในระยะสั้นเนี่ยคนอาจจะไปมองเรื่องราคาน้ำมันคือตัวสผก็เล่นได้ส่วนในภาพระยะกลางเนี่ยผมว่า IVL เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ยังโอเคอยู่นะครับ2ตัวนะครับ ส่วนตัว TOG นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ที่ทางนักวิเคราะห์มีการปรับ ราคาเป้าหมายขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ย12 บาท ขึ้นมาเป็น 13 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็เป็นการ revise หรือว่าปรับตัว EPS เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เป็นการมองว่ากำไรในปีก่อนเนี่ยดี แล้วก็กำไรในปีนี้เนี่ย หลังจากสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายลงเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เขามีการขายสินค้าที่มันมี margin สูงเนี่ยเพิ่มเติมนะครับทำให้ภาพของปี 22 เนี่ยยังโตได้ต่อนะครับ สังเกตว่านักวิเคราะห์มีการประเมินทั้ง top line คือตัวรายได้เนี่ย แล้วก็ตัวกำไรเนี่ยดูดีต่อเนื่องนะครับ ก็เลยเป็นหุ้นที่มีความน่าสนใจแล้วก็ไซส์เล็ก แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือตัว TOG เนี่ยมันจะมีในเรื่องของสภาพคล่องในการเทรดเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเทรดหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ให้ความระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเค ผมขอข้ามไปเลยนะครับ พอร์ตของเรานะครับก็ช่วงนี้ก็โดนตลาดเล่นงานหลายอย่างนะครับ ก็คือว่า แป๊บนึงนะครับ ก็จะโดน return ที่ลบไปจากตลาดคือพอร์ตเราเนี่ยมันมี correlation ที่ถือว่ามีค่า beta สูงกว่าตลาดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นในตลาดบางตัวเนี่ยเราเห็นตลาดลบไปประมาณ 4-5 จุดแต่ว่าพอร์ตเราอาจจะลงไปมากกว่านั้นได้เพราะมันมีหุ้นหลายตัวที่มี sensitivity ที่ค่อนข้างสูงนะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยก็คงเป็นการประคองแล้วก็เป็นการค่อยๆทยอยเปลี่ยน shape สไตล์ของหุ้นในพอร์ตนะครับตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าโควิดมัน peak ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำและพึงจะทำในการจัดวางหุ้นในพอร์ตคงเป็นการเสริมหุ้นนะครับที่ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ที่คลี่คลายลงรวมไปถึงการผ่อนคลายมาตรการนะครับก็คือเราใส่ตัวเมื่อวานเรามีตัวมินเข้ามาวันนี้เรามีตัว CRC เข้ามาเพิ่มอีก1ตัวนะครับก็เลยกลายเป็นว่า พอร์ตของเราในตอนนี้จะมีหุ้นนะครับที่ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์โควิดที่มันคลี่คลายลงเนี่ยประมาณสัก 30% ของพอร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการจัดการพอร์ตในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ในแง่ของตัว CRC เนี่ย จุด peak ของโควิดนะครับที่เราเคยมองคือช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ากำลังจะเดินทางผ่านตรงนั้นไปแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครพิจารณาเรื่องของราคาหุ้นประกอบไปด้วยเนี่ยก็จะพบว่าหุ้นตัว CRC เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ถือว่าราคา laggard ที่สุดตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มสาย commerce นะครับแล้วก็มองว่าถ้าหลังจากการผ่อนคลายมาตรการประมาณตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ราคาหุ้นตัวนี้น่าจะกลับมา perform ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาของการ correction period ในช่วงนี้ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสะสมหุ้นตัวนี้ด้วยนะครับส่วนกำไรเนี่ยก็เป็นหุ้น turnaround อีกตัวหนึ่งที่เรามองนะครับปีก่อน ขาดทุนนะครับขาดทุนประมาณ900ล้านแล้วก็ปีนี้กำไรพลิกกลับขึ้นมาเป็นประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับ ราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์ของ CRC เนี่ยเบื้องต้นก็มองไว้ที่ประมาณสัก34 บาทไปก่อนนะครับ ส่วนสถานะในการถือครองหุ้นอื่นๆในพอร์ตเนี่ย ตอนนี้ครับก็ยอมรับนะครับว่าหุ้นหลายตัวก็โดนตลาดที่ผันผวนเล่นงานไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไว้สำหรับตัวiNet อะไรแบบนี้นะครับที่มันมีความ correlation สูงแต่ถ้าหุ้นเหล่านี้เนี่ยหลังจากสถานการณ์มีความคลี่คลายลงเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเป้าหมายในการกลับมา rotate แล้วก็ซื้อหุ้นเหล่านี้ได้นะเพราะว่ากำไรเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ใน part ของกลยุทธ์ก็ขอจบประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคนะครับเป็นการปิดท้ายได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็มีลักษณะการเลือกทางลงค่อนข้างจะชัดซึ่งเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ในร่วมสัปดาห์เนี่ยมีรูปแบบของการแกว่งตัวที่เป็น sideway กรอบอยู่ระหว่าง 1670 ถึง 1682 ดังนั้นการทิ้งตัวหลุดมาตรงโซนนี้แน่นอนว่าทิศทางโอกาสการลงต่อมีอยู่แล้วดังนั้นวันนี้ถ้าจะขึ้นได้หรือ rebound ได้ก็คงต้องชนแถวตรงบริเวณ 1670 ตรงโซนนี้แหละนะคะส่วนกรอบล่างที่เรามองจริงๆแล้ววันนี้ที่ โอกาสที่การลงมาเนี่ยทีแรกเราคิดว่าหน้าโซนนี้น่าจะเอาอยู่ แต่คิดว่าใน sentiment ต่างๆที่เป็นลบเนี่ย น่าจะเอาไม่อยู่แล้ว ดังนั้นโอกาสของการลงมาตรงโซนนี้ เราก็เชื่อว่ามีโอกาสหลุดและลงมาทดสอบตรงบริเวณแถว 1650 นะคะ ตรงโซนนี้ก็ถือว่าเป็น low เก่าในอดีตตรงโซนนี้ด้วย แล้วก็เป็นยอดเก่าในอดีตด้วย ประกอบกับเกิดเป็นตัวเส้นค่าเฉลี่ย 25 วัน ถ้าหากเรามาดูในภาพของรายสัปดาห์นิดนึง นะคะ ซึ่งมีโอกาสลงมาทดสอบแถวโซนบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 5 สัปดาห์ก่อน แน่นอนว่าทิศทางที่เป็นขาขึ้นตรงนี้แน่นอน ถ้าจะเป็นความเป็นขาขึ้นไม่ควรจะหลุดเส้น 5 สัปดาห์ ดังนั้นก็คงต้องลุ้นแนวดังกล่าวก่อน ซึ่งก็เป็นบริเวณยอดเก่าที่เราเคยบอกไว้แถวโซนบริเวณ 1657 ตรงโซนเนี้ยดูว่าจะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่ก็ลงมาอาจจะแถวบริเวณ 1650 นะคะ แบบสุดๆเลยคือตรงบริเวณ 1640 หรือ 1638 ตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 10 สัปดาห์ อันนี้ถือในกรณีที่ทิศทางลงเยอะมากๆสำหรับตัวเซ็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว ON นะคะ ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่เรามองว่าจริงภาพของตัวใหญ่ๆเนี่ยยังเป็นลักษณะสร้างฐานแล้วก็ราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาในสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้กำลังสู้ตรงบริเวณ ยอดแถวบริเวณแถว 7.35 บาทตรงเนี้ยอยู่ ดังนั้นมีโอกาสของการสู้แล้วขึ้นไปได้นะคะนั้นภาพตรงนี้ถือว่ายังค่อนข้างจะเป็นบวก แล้วมีลักษณะการยกโลค่อนข้างอย่างต่อเนื่อง ถามว่าเป้าหมายวันนี้การขึ้นถ้าเรามองเนี่ยโอกาสของการขึ้นไปเนี่ยเรามอง 2 จุดคือตรงบริเวณ 7.35 บาทก่อนถึง 7.50 บาท เราให้นัยยะตรงบริเวณ 7.50 บาทค่อนข้างมาก เนื่องจากเราเห็นว่าเป็นยอดเก่าในอดีตสำคัญเลยที่ฝ่ายยากอยู่พอสมควร แล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบอาจจะมีทดสอบไปช่วงบริเวณ 2 อาทิตย์กว่าๆตรงนี้ขึ้นไปแล้ว แต่เราจะเห็นว่าก้านรูปแบบของกราฟแท่งเทียนยังเป็นก้านอยู่ นั่นหมายความว่าการขึ้นไปแล้วเผชิญกับแรงขายยังกดดัชนียังกดตัวโปรเอ็นตรงนี้ลงมาอยู่นะคะ ดังนั้นเชื่อว่าตัวนี้สั้นๆมีโอกาสไปได้ แต่อย่างไรก็ตามจุดรับวันนี้อาจจะต้องย่อลงมานิดนึงเนื่องจาก sentiment ตลาด เรามองจุดรับตัวนี้อยู่แถวบริเวณ 6.95 ถึง 7.10 บาท จุด cut แน่นอนก็ควรไม่ต่ำกว่า 6.70 บาท ตรงโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัวที่ 2 ค่ะ วันนี้เราเลือกตัว EE นะคะ ก็เป็นหุ้นไซส์เล็กนิดนึง ซึ่งเราจะเห็นว่าทรงกราฟเนี่ย เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะแรงเลย แล้วก็มีการย่อหรือมีการ drop มา แต่การย่อของเขาตรงโซนเนี้ยยังคงยืนเหนือตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันได้อยู่ นะคะ ที่สำคัญเนี่ยจากเดิมที่เขาเคยฝ่าตรงบริเวณยอดเดิม 2 บาท ตรงนี้ขึ้นไปย่อลงมาก็ยังยืนได้ ดังนั้นจึงเชื่อว่าภาพตัวสั้นๆตรงนี้ในระดับราย 60 นาทีเนี่ยก็เป็นสัญญาณในเชิงบวกเหมือนกันที่เรามองว่ามีโอกาสเก็งกำไรได้ ถามว่าเป้าหมายวันนี้การขึ้น เรามองตัวนี้อยู่แถวบริเวณ 2.18 บาทก่อน เมื่อวานขึ้นไปทดสอบแล้ว อันนี้เป็นภาพราย 60 นาที นะคะเมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบแล้วเราเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวดังกล่าวคือ2.18 บาทถึง2.24 บาทนั่นเองสำหรับตัว E จุดรับเนี่ยตรงบริเวณ2บาทถึง2.8 บาทไม่ได้ให้แนวรับ กว้างมากนะจุดคัดเนี่ยแน่นอนไม่ควรต่ำกว่าบาท98ดังนั้นถือว่า downside ค่อนข้างจะน้อยสำหรับตัวนี้ที่เรามองไว้นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ